คุณกำลังประสบปัญหาการตัดแต่งกิ่งไม้อยู่หรือเปล่า ถ้าใช่ จะดีกว่าไหมถ้ามีเครื่องมือที่จะช่วยลดระยะเวลาในการทำงานของคุณ และไม่ออกแรงเยอะ ผมขอแนะนำเลื่อยโซ่ยนต์ Eurox CS2001 ผู้ช่วยที่จะทำให้คุณสนุกกับการตัดแต่งกิ่งไม้ โดยไม่เสียเวลาในการทำงานและไม่ต้องออกแรงเยอะ โดยการออกแบบตัวเครื่อง ที่ทำให้จับใช้งานกระชับมือ และง่ายต่อการบำรุงรักษา จึงทำให้การตัดแต่งกิ่งไม้เป็นเรื่องง่าย โดยมีกำลังเครื่องยนต์ถึง 37.2 ซีซี 0.7 แรงม้า ความเร็วรอบที่ 3,200 รอบต่อนาที การใช้งานเลื่อยโซ่ยนต์ Eurox CS2001 ง่าย ไม่ยุ่งยาก และไม่เสียเวลาในการตัดแต่งกิ่งไม้